สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีคลิปดีๆ เรื่องการทักทายนะคะคำทักทายภาษาอังกฤษว่า greeting นะคะ greeting อ่าเดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ
Good morning, good morning, good morning.
How are you?
I'm fine, I'm fine, I'm fine, thank you. Good afternoon, good afternoon, good afternoon.
How are you?
I'm not good, I'm not good, I'm not good, oh no. Good evening, good evening, good evening.
How are you?
I'm great, I'm great, I'm great, thank you.
English by ครูกุสุมานะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนภาษาอังกฤษกันนะคะอ่า อ่า อ่ะ greeting นะคะ greeting ก็คือการทักทายกันนะคะอ่ะเดี๋ยวจะมีคำว่าอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อ่ะคำแรกนะคะอ่ะ the first word นะคะคำแรกที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือ good morning นะคะใช้พูดสวัสดีตอนเช้านะคะอ่ะ good morning teacher นะคะอ่ะ good morning student อ่าใช้ได้จนถึงตอนเที่ยงเลยนะคะ อ่ะ second word นะคะคำที่สองที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ good afternoon นะคะใช้พูดทักทายหลังเที่ยงวันจนถึงหกโมงเย็นเลยนะคะอ่ะไปเจอคุณครูที่ตลาดนะคะ good afternoon นะคะอ่ะไปเจอเพื่อนๆอ่ะ good afternoon นะคะตอนเช้าใช้ good morning นะคะตอนบ่ายนี้นะคะเราจะใช้ good afternoon นะคะ อ่ะ Third word นะคะคำที่สามนะคะ Good evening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  อ่าดูปากคุณครูนะคะ Look at my mouth. Good evening. Good evening สวัสดีตอนเย็นนะคะ ใช้พูดทักทายหลังหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ อ่ะ Fourth word นะคะ Good night นะคะอ่ะสมมุติว่าหนูจะเข้านอนนะคะ หนูมองหน้าคุณแม่แล้วหนูก็บอกว่า Good night มองหน้าพี่สาวหรือพี่ชายนะคะ Good night มองหน้าคุณตาคุณยายแล้วก็พูดเหมือนกันว่า Good night นะคะ Good Good night แปลว่าราตรีสวัสดิ์นะคะ Good night แบบนี้นะคะ ใช้ตอนกลางคืนนะคะ จะเข้านอนแล้วก็บอกเลยค่ะ อ่ะ แต่ถ้าพวกหนูมาโรงเรียนแบบนี้นะคะ อ่า มาเจอเพื่อนแล้วจะกลับบ้านแล้วนะคะ อ่า you can say goodbye นะคะ นักเรียนก็จะบอกว่าลาก่อนนะ goodbye นะคะ อ่า goodbye อ่ะ เอามือขึ้นมาด้วยค่ะ goodbye อ่ะ goodbye แปลว่าลาก่อนนะคะ อ่ะ เวลาเราจะแยกจากกันเราค่อยพูดนะคะ ไม่ใช่เจอหน้ากันแล้ว goodbye เจอหน้ากันนะคะ Good morning, good afternoon, good evening นะคะ อ่ะ เราจะ say อยู่สาม good นี้นะคะ อ่ะ Good morning, afternoon, good evening แต่ถ้าเราจะจากกันเราจะ say ว่า goodbye นะคะ อาคำนี้นะคะ นักเรียนต้องจำให้ได้เลยนะคะ Hello แต่อันนี้จะใช้กับเพื่อนนะคะ ใช้กับเพื่อนสนิทของเรา ใช้กับคุณครูไม่ได้นะคะ เจอหน้าคุณครู คุณครูกุสุมาคะ Hello ไม่ได้นะคะ ไม่เอา ไม่น่ารักนะคะ ใช้กับเพื่อนนะคะ หรือ หรือคนสนิทของเรา Hello นะคะ ก็แปลว่าสวัสดีเหมือนกันนะคะ เจอกันที่ไหน say hello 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 นะคะ พูดจาสวัสดีกันนะคะ แต่ใช้กับเพื่อนสนิทนะคะ อ่าคำต่อมานะคะ Hi Hi ก็ใช้กับเพื่อนที่สนิทค่ะ แต่ต้องสนิทแบบมากกว่า Hello อีกนะคะอ่ะ Hi แบบนี้นะคะ Hi อ่าใช้กับเพื่อนที่สนิทใช้ได้ทุกเวลาเลยนะคะ ใช้แบบไม่เป็นทางการนะคะ Hi Hi อ่าอ่ะเด็กผู้ชาย say hello นะคะ นักเรียนหญิงก็ say ตอบ say hello เหมือนกันนะคะอ่ะเด็กผู้ชายพูดคำว่า hello สวัสดีนะคะ นักเรียนหญิงก็เลยตอบกลับว่า hello สวัสดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกัน เขาจึงสามารถใช้คำว่า hello เหมือนกันได้นะคะอ่าประโยคต่อมานะคะ เมื่อเราทักทายเพื่อนแล้วนะคะ อันนี้คือเพื่อนใหม่เหมือนหนูเข้าปหนึ่งใช่ไหมคะ สิ่งที่หนูต้องถามค่ะ เพื่อนเราหลายๆคนเรายังไม่รู้จักกันเลยใช่ไหมคะ เราก็ต้องถามเพื่อนว่าเธอชื่ออะไรอ่ะอาแต่ทีนี้อ่านักเรียนต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะอ่า speak English นะคะอ่า What's your name นะคะ What's your name คุณชื่ออะไรอ่ะนะคะอ่า What's your name เวลาเจอหน้ากันนะคะ พูดสวัสดีก่อนนะคะ Hello แล้วตามด้วยประโยคที่ถามว่า What's your name นะคะอ่านักเรียนชายถามนักเรียนหญิงแล้ว นักเรียนหญิงก็ต้องตอบว่า My name's น้ำนะคะอ่าเด็กผู้หญิงคนนี้เขาชื่อน้ำนะคะ เขาก็แทนตัวเองไปว่า My name's น้ำอ่าแต่ถ้าเป็นชื่อนักเรียน นักเรียนก็ใส่ชื่อตัวเองเข้าไปว่า My name's จุดๆๆอ่ะใส่ชื่อตัวเองแทนคำว่าจุดๆๆของตัวเองนะคะอ่ะคุณครูก็จะบอกว่า My name's กุสุมาอย่างนี้นะคะอ่าหลังจากที่เราบอกชื่อเราไปแล้ว เรารู้จักชื่อเพื่อนหรือยังคะ ยังไม่รู้จักดังนั้น เราก็ต้องถามชื่อเพื่อนคืนค่ะว่า What's your name อ่า What's your name เพื่อนก็จะตอบว่า My name's Tom My name's Tom นะคะอ่าเราถามว่าเธอชื่ออะไรล่ะ ทอมก็เลยตอบว่าฉันชื่อทอมจ้านะคะอ่าเวลาพูดกันก็ต้องมีคำว่าครับ มีคำว่าค่ะ มีคำว่าจ้ะนะคะ เป็นคำที่สุภาพน่ารัก แต่ถ้าใช้กับเพื่อนก็ใช้จ้าก็ได้ แต่ถ้าเป็นทางการเป็นภาษาเขียนก็จะใช้คำว่าครับนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ เวลาเราเจอกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกล่าวอีกประโยคนึงนะคะ เป็นประโยคเด็ดเลยนะคะ เวลาเราเจอกับใครสักคนหนึ่ง เราต้องบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักนะคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า nice to meet you นะคะอ่ะ nice to meet you นะคะ เด็ก เด็ก เด็กผู้หญิงเป็นคนพูดนะคะอ่ะ นักเรียนชายก็เลยจะตอบว่า nice to meet you too นะคะอ่ะยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะคะ nice to meet you too อ่าพูดตามนะคะ nice to meet you อ่าและ nice to meet you too เก่งมากค่ะ good job อ่าทีนี้พอบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักแล้ว เราก็จะแยกกันแล้วนะคะ ก่อนเวลาเวลาที่เราจะจากกันน่ะ เราต้อง say อะไรนะ say goodbye นะคะ ต้องบอกลาก่อนไม่ใช่เดินหนีเลย ไม่น่ารักนะคะ อย่างนั้นนะคะ เราต้อง say goodbye ค่ะ เราต้องพูดคำว่าลาก่อนนะคะอ่ะ goodbye นะคะอ่าผู้หญิงพูดแล้วนะคะว่า goodbye ผู้ชายก็จะบอกว่า bye see you again อ่าผู้ชายก็จะพูดสั้นๆว่า bye ที่แปลว่าลาก่อนเหมือนกันนะคะ แต่เขาเติมคำว่า see you again อ่า see you again see you again อ่าที่แปลว่า แล้วจะพบกันใหม่นะคะอ่าผู้ชายบอกว่าแล้วพบกันใหม่นะคะ ก็โบกมือลากันแล้วนะอ่าขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ Goodbye see you again อ่ะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากดูคลิปไปแล้วนะคะ งานของเราวันนี้นะคะ ให้เด็กๆแนะนำตัวเองเป็นคลิปกลับมาส่งคุณครูนะคะอ่ายกตัวอย่างนะคะนักเรียนก็จะบอกว่า good morning นะคะ คนไหนส่งตอนเช้า คนไหนพูดตอนบ่ายก็เป็น good afternoon นะคะอ่าคนไหนจะส่งมาตอนเย็นๆอัดคลิปตอนเย็นก็ใช้คำว่า good evening นะคะ แล้วก็แนะนำตัวว่า my name is หนูชื่ออะไรต่อด้วยชื่อตัวเองนะคะอ่าแล้วก็ เอาแค่นี้ค่ะ วันนี้ประโยคนี้เอาแค่นี้นะคะ แล้วเราจะต่อกันไปเรื่อยๆนะคะอ่าเอาแค่อ่าดูดูคุณครูพูดให้ฟังนะคะ คุณครูพูดตอนเช้านะคะ ตอนนี้คุณครูจะบอกว่า Good evening student my name is กุสุมา โชติวังโสอ่าพูดมาแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เจ้าหญิงเงือกขอตัวเลยว่ายน้ำเล่นก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ